คันนี้พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าขอโปรโมชั่นอีกราคาหนึ่ง แต่ได้มาอีกราคาหนึ่งใครที่เป็นแฟนคลับของมงคล เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่าเป็นรถเดิมๆค่ะ คันที่น้องเบนนำมารีวิวหรือว่านำเสนอนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อน เพราะมีแต่คันไมล์น้อยๆ มีแต่คันสวยๆ สภาพไม่ต้องพูดถึงนางฟ้าแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ น้องเบนมีรถสวยเสมือนรถใหม่มาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นรุ่นไหนนั้นไปชมได้เลยค่ะสำหรับ Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทำไมคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถสวยเหมือนรถใหม่เพราะต้องบอกว่าคันนี้ค่ะหนึ่งเลยหนึ่งเลยคือมือเดียวออกห้างป้ายแดง สอง เป็นรถสวยเดิมโครงสร้างเดิมน็อตตัวเดียวก็ไม่เคยขยับค่ะ และที่สำคัญ สาม นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าไมล์วิ่งมาแค่ สามหมื่นกิโล ไม่เหมือนป้ายแดง ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าหล่อแบบนี้นะคะ หน้าหล่อแบบแบล็คคอแบบนี้แหละ เป็นรุ่นฮอตฮิตตลอดกาลเลยนะคะ สวยงามมากๆ สีของเขาเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้า ชอบกระจังหน้าของของเอ่อเขาเรียกว่ารีโวหน้าหล่อมากๆเลย คือแบบหน้าหล่อสมชื่อจริงๆนะคะ นี่กระจังหน้าเขา สีโครเมียม สีดำเงาเป็น no black ตัดเป็นชั้นลงมานะคะ เสริมความหล่อด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้ คันนี้พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าขอโปรโมชั่นอีกราคาหนึ่ง แต่ได้มาอีกราคาหนึ่งใครที่เป็นแฟนคลับของมงคล เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะ จะรู้ว่าโปรโมชั่นที่เห็นในเว็บไซต์อะว่าถูกแล้ว แต่วันนี้ถูกกว่านั้นอีกนะคะ สามารถเข้าไปเช็คที่หน้าเว็บของเราได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวน้องเบนจะพาชมกับอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่าต้องบอกว่าเป็นตัว Prerunner นะคะ ตัวยกสูงนะคะ ล้อเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะน้องเบนวิ่งมา สามหมื่น ฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าดอกยางจะไม่มี ดอกยางยังอยู่ครบเปรี้ย และเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นยางเดิมนะคะ ยางเดิมล้อเดิมสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะทุกคนนี่ ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมคะ ดอกยางยังอยู่เกือบครบเลย สเปคเดิมจากโรงงานสีมาร์กสีแต้มเดิมจากโรงงานยังอยู่ ซูมให้ดูในส่วนของภายในกันนะคะ เห็นไหมคะ ซุ้มลงซุ้มล้อสะอาดค่ะ น็อตเดิมไม่ขยับสะอาดสะอ้านมาก คือแบบว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ เอาฝุ่นออกนิดเดียวก็สวยกริบแล้ว อืม ด้วยความที่ว่าเป็นตัว Prerunner ตัวยกสูง ใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ อยากได้สภาพที่แบบว่าสวยเหมือนใหม่ต้องคันนี้เลย สองจุดสี่ J Plus นะคะ ด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำ ไม่ได้พูดเล่นเด้อ นี่นะคะ ราคา walk in มาเลยค่ะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดเป็นแสนได้ได้รถแน่นอนนะคะ บอยหลายท่านบอกว่ารถเป็นแสนแขนไม่ได้จับ วันนี้รถเป็นแสนได้รถไปแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ แผงคอนโซลตรงกลาง อ่า สีดำ สีดำด้านนะคะ หน้าจอมีมาให้เรียบร้อย คันนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับเกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดา นี่ ตึ๊ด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 นะ เกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ อืม ยืนยันด้วยสำเนาหน้าแล่มนะคะ นี่ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างจริงๆนะคะ นี่ รถมือเดียวออกห้างสวยเดิมน็อตเดิมไม่ขยับไม่น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนต่างๆของตัวรถ เอาตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะคะ Smart Cab Cab เปิดได้กว้าง แล้วก็ Toyota เองเนี่ยนะคะ เขาจะ present ว่า cab ของเขาเนี่ยสามารถเปิดได้กว้างมากๆนะคะ นี่สภาพของเบาะภายข้างหลังหรือว่าห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ สภาพก็คือยังใหม่อยู่นะคะ สภาพแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยแหละ ถ้าสภาพนี้นะคะ ถุงพลาสติกบางส่วนก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะคันนี้ เป็นรถเดิมๆค่ะ คันที่น้องเบนนำมารีวิวหรือว่านำเสนอนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อน เพราะมีแต่คันไมล์น้อยๆ มีแต่คันสวยๆ สภาพไม่ต้องพูดถึงนางฟ้าแน่นอนนะคะ รถเดิมๆ สวยเดิมนี่นะคะ ด้านหลัง อ่า ด้านหลังตัวของกระบะหรือว่าแม็กไลเนอร์เอง เดี๋ยวน้องเบนเปิดให้ดู มา จึ๊บ อืม สภาพคือใช้น้อย ขออภัยในช่วงหน้าหนาวนะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะปัดฝุ่นแป๊บเดียวแล้วฝุ่นก็มานะคะ แต่ใครอยากที่จะเข้ามาชมรถคันจริงมาได้เลยค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ แม็กไลเนอร์คือสภาพสวยมาก ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าวิ่งมาแค่ สามหมื่น โลนะคะ สามหมื่น กว่าโลคันนี้ นี่ ก็ด้านล่าง ล้ออลงอะไหล่ก็ไม่เคยแตะพื้นนะคะ ยังอยู่สภาพด้านล่าง ถัดมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวน้องเบนพาชมค่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของมุมนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าโฉมของเขานั้นสวยมากๆ มันเหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมคะ จะใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ได้นะ หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยมองหารถที่จะเอาไว้เสริมธุรกิจขนของนะคะ อ่า หรือว่าหลายๆท่านกำลังอาจจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งอยู่ คันนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วราคาวันนี้เป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนค่ะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า เสมือนรถใหม่แต่ราคานั้นดีแน่นอน ใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ฟังให้จบคลิป น้องเบนจะมาบอกกัน ไปดูในส่วนของเลขไมล์ที่น้องเบนโฆษณาไว้ซะดิบดีนะ เลขไมล์ เกียร์ธรรมดา อ่ะหนึ่งสองสาม มา มาดูเลขไมล์ใกล้ๆกัน ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหมกริบมาก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ เครื่องยนต์กริบมากๆเลยนะคะ คันนี้วิ่งมาแล้ว สามหมื่นเก้าพันสิบเจ็ด กิโล เป็นไมล์แท้ๆนะคะ ไมล์แท้ๆ ไมล์เดิม ไมล์แท้ สามารถเช็คได้ ไมล์แท้ที่นี่รับประกันเลย โครงสร้างก็รับประกันให้เลยนะคะ ในส่วนของระบบแอร์ต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ตามระดับที่เราต้องการนะคะ ยังเขาเรียกว่าเป็นแบบ manual นะคะ สองจุด สี่ J พัท นะคันนี้เน้นความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ปุ่ม power outlet มีมาให้ สอง จุดนะคะ ติดอยู่ตรงนี้ข้างๆอ่าโหมดตรงนี้คืออะไรคะน้องเบน Eco Mode Power Mode นะคะ โหมดที่สามารถช่วยให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนั้น save เงินในกระเป๋า นั่นคือโหมดการประหยัดพลังงานนะคะ วิ่งโหมดนี้มันก็จะช่วยให้เรา save น้ำมันไปได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ถุงพลาสติกบางส่วนที่น้องเบนบอกคือ ยังไม่เคยได้แกะใช้นะคะ เพราะว่ารถวิ่งมาน้อยมาก สามหมื่นเก้าพัน โลสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า ผ่านการใช้งานมาแล้วสัก สี่ห้า ปีนะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ ห้า ปีค่ะ เฉลี่ยในการวิ่งไม่ถึงหมื่นกิโลต่อปี ซื้อไปทำไมคะ จอดอย่างเดียวค่ะ คันนี้ รถจอดซะส่วนมากนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อ อึ๊บ อืม มา ให้ดูด้านหน้านะคะ เช็คซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลย นี่นะคะ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลย ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถสวยเดิม สวยเดิมนะคะ นี่ ไม่วิ่งมาน้อยขนาดนี้มั่นใจได้เลยค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์ เกียร์สมบูรณ์ พร้อมใช้งานนะคะคันนี้ อันนี้ น้องเบนทำให้ดูแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ ไม่ขยับไม่เขยื้อนนะคะ ไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแน่นเปี้ยนะคะ เน้นย้ำเลยนะ คันนี้เป็นรถสวยเดิม ใครมาก่อนได้ก่อน มาก่อนเลือกไปก่อนนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างครบเลย ครบอะไรน้องเบน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานอย่างที่น้องเบนบอก มาก่อนได้ก่อนเด้อ มาก่อนก็เอาไปก่อนเลือกก่อน มาสรุปกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus Prerunner คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถมือเดียวออกห้าง สวยจริงๆสำหรับคันนี้เพราะไมล์นั้นวิ่งมาแค่ เก้าหมื่นสามพัน โล ล้ออะไหล่อุปกรณ์ทุกอย่างครบยังไม่เคยแตะพื้นและที่สำคัญคันนี้กุญแจสำรองทุกอย่างครบเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครดูโปรโมชั่นในไลฟ์นี้ในรีวิวนี้เอาไปเลยค่ะ ราคานั้นคุ้มมากๆที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟังดีๆเลยนะคะสำหรับรถสวยรถใหม่ขนาดนี้ ห้าแแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท น้องเบนให้สิทธิ์คนจองก่อน มาก่อนได้ก่อนมาก่อนเลือกก่อนค่ะ ซื้อง่ายทุกอาชีพ ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนจัดเข้าไฟแนนซ์ไม่มีปัญหาค่ะ อาชีพไหนก็ออกได้ออกง่ายด้วย ซื้อได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ เพราะเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านที่สำคัญนะคะ บริการส่งรถทั่วประเทศไทยเลยอ่ะใครสนใจนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ เบอร์ของน้องเบนโทรสายตรงมาเลยนะคะ และใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus Prerunner ปี สิบเก้า กับราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ